ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อุ้ยน้ำเกี่ยว <laughs> ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ยัง ทำ เหมือนเดิมอยู่นะคะ กวาด กอง ไม้ให้เป็นกองเล็กๆคือกระจายกองนะคะ อันนี้ก็จะ ยากนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ยากด้วยความอะไรนะคะ แบบว่าเอ่อ มันยังมีหลุมอยู่ หลุมที่เขา นี่นะคะ เขาขุดตอแล้วเขาไม่ได้กลบ น่าจะตอนที่แมคโครเขาขุดแล้วเขากวาดเป็นกองยาวๆไว้ เจ้าของที่น่าจะไม่ได้สั่ง เขาก็เลยไม่ได้ทำ หลุมยัง เยอะอยู่ หลุมที่ขุดแบบตามแนวล็อกยางนะคะ ที่เขาขุดต่อออกไป มีทั่วไปเลยค่ะ ทั้งสวนเลย เพราะไม่ได้กลบเลยขุดอย่างเดียว เพื่อนขับเราก็แอ๊กแอ๊กแอ๊กมั่ง <laughs> นิดนึง เพราะบางทีแบบหญ้ามันรกใช่ไหมคะ ที่ลงไปก็แอ๊กน็อตก็มีหลวมมั่งหน่อยๆ นะนี่ค่ะ ก็ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยจะกองไว้กองเล็กๆ เล็กมากก็เผาลำบากเหมือนกันแหละ ใหญ่มากก็เผายาก ต้องทำให้มันพอดีพอดีเพื่อที่แบบคนเผา ตอนี่เขาจะได้แบบไม่ยุ่งยากมากนะคะ นี่นะคะ ตอกลาง ที่แม่ครัวเขากวาดกวาดไว้เจ้ายักษ์ก็มากระจายกองเป็นเล็กๆกองเล็กๆน้อยๆ กองเล็กกองน้อย เผาทีละหน่อยทีละหน่อย สะดวกกับการทำงานของคนเผาอะนะ หลุมทั่วสวนเลยค่ะ ก็จะมีแอ๊กแอ๊กมั้งเมื่อกี้เดินไปก็เดินเดินเดินตามเจ้ายักษ์มา หล่นลงหลุมเหมือนกันค่ะ ขาเกือบพลิก อบอ้าวนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจจะมีฝนไหมดูนะคะ ฟ้าครึ้มๆเขียวๆมาแล้วเนี่ย น่าจะตกแต่ไม่รู้ตกตอนไหนนะคะ เมื่อวานตกช่วงบ่าย ตกเยอะใช้ได้อยู่ค่ะ ตกจนแบบ พอได้เปียกเลย เห็นไหมคะจะหล่นกอง เมื่อเช้ามาสายนิดหน่อยเพราะว่าเจ้ายักษ์ยางรั่วต้องเปลี่ยนยางก่อน ก็เลยทำยังได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงเช้ามัวแต่ยุ่งกับการไปเปลี่ยนยางนิดนึง โชคดีที่ร้านเขาเปิด นี่นะ กองนั่นน่าจะเป็นแนวยาวๆนะคะแล้วก็ต้องกระจายให้มันเป็น กองเล็กๆออกให้ นี่นะคะ แนวยาวๆเลย นี่กองไม้ทั้งนั้นเลย กองไม้ที่เรากองไว้นะคะถ้าแบบนี้คือเขาเผาลำบาก ด้วยความที่แบบ ถึงจะอยู่ห่างชุมชนก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามันก็ด้วยความที่เป็นแบบอะไรอะก็ยังอยู่เหมือนกับ มีบ้านคนอยู่อะไรเงี้ยควันเยอะๆมันก็ ไม่ดี ก็เลยจะเอากองเล็กๆก็พอพอเผาได้แบบควันไม่เยอะอะไรมากนะคะเนี่ยกองกองไว้ ไปยาวถึงนู่นเลยนะคะ ฝั่งนู้นด้วยนะคะข้างหลังนู้นก็มีแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่มีน้อยๆเขามีเผามั่งแต่ว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่น่าจะช่วงเผาช่วงแบบช่วงฝนด้วยเนาะบางที ก็เลย ลำบากนิดนึง เนี่ย แล้วก็จะกระจาย ออก เดี๋ยวเราอ้อมไปดูฝั่งนู้นหน่อยนะ ให้เห็นมุมข้างหน้าหน่อย ไปข้างหลังนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้อันนี้ดินที่เขาแบบ กองกองไว้ แมคโครเขากวาดกวาดกองเป็นมันก็จะเป็นดินด้วย แล้วก็กระจายออกมา นี่นะคะ หลุมเยอะค่ะหลุมเยอะมาก นี่นะคะหลายกองแล้วนี่ ตัดมาจากข้างหน้าข้างหลังมาถึงตรงนี้ นี่ก็เริ่มกระจายเรื่อยๆนะคะ พอเดี๋ยวเขาเผาเสร็จ เราก็จะต้องมาปรับที่อีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ปรับที่กวาดที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ลงจานอะไรประมาณนี้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เขาก็ จัดการเผาซะก่อน กระจายกองนี่ค่ะหลุมยังกับเอเลย นี่ก็หลุม หลุมทั้งสวนเลยค่ะ หลุมของรากยาง เนี่ยค่ะร่องรอยการเผาไปแล้วตรงนั้นก็มีแต่ว่า ไม่ไหม้มีดินด้วย ก็เลยต้องกระจายใหม่นะคะก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้ ระยะเราได้อยู่แปลงนี้ทั้งวัน โอเคค่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เชฟเก้าศูนย์ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะ ตอนนี้ขอจะยักทำงานก่อน <laughs> ต่อไปเราพบกันคลิปหน้านะคะ ค่ะ